ในตอนนี้เรียกได้ว่าสองสาววัยทีนของไทยที่กำลังมาแรงเป็นอย่างมากในลีกมองโกเลีย พวกเขากลายเป็นดาวเด่นในลีกไปแล้วนั่นก็คือ น้องกาฟิว อัมพา สนสุรัตน์กับน้องไอมี่ ภิญญดา โต๊ะพ่อ ถึงแม้ว่าทั้งสองจะมีส่วนสูงไม่มากนัก แต่กลับโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างร้อนแรง ให้กับต้นสังกัดในลีกมองโกเลียอย่างคาสคาน ในช่วงของวอลเลย์บอลลีก 3 ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆอาจจะมีแพ้บ้าง ชนะบ้าง เนื่องด้วยอาจจะยังเล่นไม่เข้าขากันกับเพื่อนร่วมทีม แต่ในตอนนี้ทั้งสองคนได้โชว์ทักษะแพรวๆทุกรูปแบบให้เพื่อนๆในทีมได้เห็น อีกทั้งเป็นการปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมให้มีระบบเกมที่ดีขึ้นอีกด้วย ซึ่งทั้งกาฟิลกับไอมี่ถือเป็นที่ชื่นชอบของกองเชียร์วอลเลย์บอลมองโกเลียในตอนนี้เป็นอย่างมาก โดยผลงานล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปวันนี้นี่เอง คาสคานพบกับทีมแกร่งหัวตารางอย่างเอนนโอกู และทั้งสองช่วยทีมเอาชนะได้ 3 เซตรวด แต่หากใครได้ติดตามชมจะรู้ว่า เกมการแข่งขันในเซตที่ 1 กับเซตที่ 3 ต้องลุ้นกันถึงแต้มเดียวถึงจะชนะได้ ซึ่งในเกมนี้น้องไอมี่ทำแต้มสูงสุดที่ 22 คะแนนรองลงมาเป็นกาฟิลที่ 17 คะแนน และยิ่งไปกว่านั้น ทั้งสองสาวยังทำคะแนนรวมสูงสุดติด1ใน 3 ก็คือ ไอมี่ ภิญญดา โต๊ะพ่อ อันดับ 1 ทำไป 74 คะแนน กาฟิว อัมพา สนสุรัตน์อันดับ 3 ทำไป 58 คะแนน โดยในตอนนี้ทีมคัสคานของทั้งสองยังรั้งอันดับ 1 ในเลกที่ 3 แข่งไปแล้ว 4 นัด ชนะ 4 แพ้ 0 มี 12 คะแนน ในเกมต่อไปจะแข่งขันในวันที่ 25 พฤศจิกายน เวลา 14 นาฬิกานี้ครับ